สวัสดีครับ พบกับ Wimol watch dot com เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนาฬิกาอีกเหมือนเหมือนเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นรุ่น SRP717 เค หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ขอบอกเลยว่ามันจะต้องมาแรงแน่ๆ ตัวนี้เป็นนาฬิกา SEIKO นะครับ รุ่น Mini Green Monster เนาะ ตัวนี้เป็น Limited Edition นานแล้วครับที่ Mini Monster ไม่ค่อยได้ออกอ่ารุ่น Limited วันนี้ก็จะมาออกกันละ เป็น Green ด้วย เป็นหน้าเขียวด้วย สวยมากๆเลยผมดูทั้งแต่แรก นี่นะครับผม จากที่เห็นตัวเนี้ย จะเหมือน จะเหมือนเป็นซองใส่อะไรสักอย่างหนึ่ง จริงๆไงตัวเนี้ยเป็นกล่องมาแล้ว มันเป็นกล่องใส่ของนาฬิกาตัวนี้มาแล้วนะครับผม ซึ่งแบบ แหวกแนวมากๆเลย เพราะปกติ SEIKO เนี่ยก็จะมีกล่องให้นะครับผม แต่พอมาครั้งนี้ก็จะเป็นซองให้ ก็ดูแหวกแนวไปอีกนะครับผม เนี่ยครับผม หน้าซองก็จะเป็นเขียนจำนวนเรือน จะเป็นเรือนที่เท่าไหร่ผลิตทั้งหมดกี่เรือนชื่อรุ่นอะไรนะครับผม นะครับ ซองก็จะเป็นสีเขียว ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มตรง SEIKO ดูเผินๆเหมือนซองใส่อะไรสักอย่างหนึ่ง ซองใส่ของอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม โอเค เป็นซองซิปใส่ธรรมดานี่แหละครับ เนี่ยครับ เปิดมาเลย นี่ ปึ๊บ นี่นะครับ เปิดมาฟึบ ก็จะเป็นซอง นี่ จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ จะ จะสแกนเลยครับว่า SEIKO Mini Monster Limited Edition นี่นะครับ มีทั้งคู่มือ อ่า เริ่มแรกดูจากคู่มือก่อนเลย คู่ คู่มือก็เหมือนเดิมเลย มีสองเล่มนะครับ ซี อาร์ สามหก คู่มือเหมือนเดิม ตัวนี้เป็นที่ใส่การ์ด อ่า หรือว่าที่ใส่ใบรับประกันนะครับผม ก็เหมือนเดิมเลยครับ ผลิตจำนวนกี่เรือน อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็นเรือนที่เท่าไหร่ อะไรแบบนี้ครับผม เครื่อง ซี อาร์ สามหก อ่า ชื่อรุ่นอะไร หมายเลขอะไร เหมือนเดิมทุกอย่าง สองเล่ม เขาเสียบมาให้อย่างนี้เลย โอเค นี่นะครับผม ตัวนาฬิกาหุ้มด้วยผ้ามาอย่างนี้เลย ไม่ ไม่มีอะไรเลย หุ้มมาแบบธรรมดาเลยครับ เป็นผ้า SEIKO อ่า เดี๋ยวผมจะบอกก่อน เดี๋ยวนี้นะครับผม SEIKO อะครับ ถ้าเกิดเราสั่งนาฬิกาเรือนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย เขาจะไม่แถมผ้าละ เพราะแต่ก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย หลายปีหรือว่าจนถึงเร็วๆเนี่ยครับ มันจะแถมผ้ามาอยู่ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยครับผม อ่า SEIKO เขาจะไม่แถมผ้าละ นะครับผม อ่า แต่ถ้าเกิดซื้อที่ร้านผมก็ ผมก็จะมีผ้า SEIKO ให้ทุกเรือนอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ต่อไปมาดูตัวเรือนนาฬิกาเลยครับผม มันก็จะล็อกมาให้อย่างนี้เลย นี่ ดูนับดูกันชัดๆเลย SEIKO รุ่นนี้ก็จะเป็น Mini Green Monster นะครับผม เป็นรุ่น Mini นะครับผม ตัวเรือนทุกอย่างเป็นเรือนสแตนเลสทุกอย่างเหมือนรุ่น Mini Monster ทั่วไปหมดนะครับ แต่แตกแตกต่างจากที่มันไม่ใช่แตกต่างจากรุ่นทั่วไปก็คือ ตรงนี้ครับผม มันจะสแกนคำว่า Limited แล้วก็เข็มตัวนี้จะเป็นเข็มสีเหลือง ตัวนี้นะครับแสดงวันวันวันที่ที่ตำแหน่งสามนาฬิกาเหมือน Mini ทั่วไปนะครับ แต่ เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยครับผม เป็นกระจกนูนนะครับผม กระจกโค้งนูนตรงวันแล้วก็วันที่ เห็นไหมครับ อ่า นี่ ดูชัดๆ เม็ดมะยมไม่สแกนตัวหนังสือมานะครับผม เป็นเม็ดเรียบๆนะครับ ดูแล้วตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับผม มันเป็นสีเขียวออกออกมุกๆหยกๆหน่อย สีเขียวออกสีเขียวแบบใบไม้อะครับ สีเข้มๆ เข้มใบไม้ ตัวนี้ก็ขอบหน้าปัดก็หมุนได้เหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับ เอาไว้ตั้งการ เอาไว้ตั้งจับเวลาเนาะ ด้านหลังนะครับผม ตัวตัวเครื่องตัวนี้เป็นเปลือย ตัวนี้ใช้ ซี อาร์ สามหก นะครับผม ตัวเครื่อง อ่า ตัวนี้เหมือนเดิมครับ กันน้ำได้หนึ่งร้อยเมตรนะครับ สิบ บาร์ อ่า ด้านหลังมันก็จะสแกนว่า Limited Edition อย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ Limited Limited Edition ตัวนี้กระจกตัวนี้เขาสแกนด้านหลังว่าเป็น อ่า TOP SAPPHIRE Crystal ก็คือว่าเป็นกระจกที่แบบ sapphire แบบ ที่กันรอยขีดข่วนแบบสุดๆไปเลย ตัวนี้นะครับ ขนาดแค่เป็น Half Crystal ไม่ใช่ sapphire ผมว่ามันก็เป็นรอยยากแล้วนะ แต่ถ้าเกิดมาเจอ sapphire แล้วเป็น top อีก ผมว่าก็ ต้องโดนกระแทกแรงๆนะครับผมถึงจะเป็นรอยได้ ตรงนี้ก็เป็น serial นะครับผม อ่า เรือนนี้เป็นเรือนที่ร้อย ร้อยเท่าไหร่มาดูกัน นี่นะครับผม ร้อยห้าสิบห้า ให้ดูไกลๆ นี่นะครับผม นะครับ ร้อยห้าสิบห้าทับหนึ่งพันห้าร้อยนะครับผม ตัวนี้เป็นเรือนที่ร้อยห้าสิบห้า ทับหนึ่งพันห้าร้อย เออ ตัวนี้หมายเลขก็สวยดีใช้ได้เลย <laughs> นี่นะครับผม ทุกอย่างก็จะขนาดเดียวกันกับรุ่น Mini นะครับผม ทุกอย่างไซส์เดียวกันหมดแค่มีหน้าปัดกับเป็นกระจก sapphire มานะครับ นอกนั้นก็คุณสมบัติก็เหมือนเดิมรุ่นเหมือนกับ Mini ทั่วไป แต่มันจะเด็ดตรงที่ว่าคนที่ชอบสะสมหรือเก็บนาฬิกา SEIKO นะสิครับ รุ่นเนี่ยนะครับ คือมันต้องเก็บเลยล่ะ เรามาดูสายกันนะครับ สายก็เป็นสายยางครับผม ยางทั่วไปเลย เป็นยางสีเขียวเนาะ ยังไงดีอะไม่เชิงยางอะมันจะออกเป็น Silicon อะผมรู้สึกนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะสแกนว่า Mini Monster ชัดเจน นี่นะครับ ทั้งสองด้าน หัวเป็นหัวเหล็ก ไม่มีลวดลายไม่มีปั๊มตานะครับ ธรรมดา สายก็เป็น Mini แค่นี้ เป็นสาย Silicon เนาะ คล้ายๆสาย Silicon จริงก็ไม่คล้ายอะใช่เลยเนาะ คล้าย Silicon ตัวนี้ก็จะแถมมาให้กับชุดหนึ่ง จากปกติถ้าเป็นรุ่น Mini Monster รุ่นธรรมดาที่ไม่ใช่ Limited ราคาก็จะ ไม่ถึงหมื่นเนาะ แต่ว่าถ้าเป็น Limited ตัวเนี้ยราคามันจะ up ไปนิดหน่อย อาจจะอยู่หมื่นต้นๆ มันก็แล้วแต่ที่ขายเนาะ แล้วแต่ที่บริอ่า ว่าเขาขายราคาเท่าไหร่ ส่วนของผมถ้าเกิดใครอยากอยากรู้ราคา หรือว่าอยากรู้ว่ามันลดได้เท่าไหร่นะลองลองดูตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ นี่มัน ดูใกล้ๆกันเลย สวยมากๆเลยนะครับ ผมว่าผมต้องโดนนะเรือนเนี้ย <laughs> ผมว่า ซื้อเก็บตอนนี้ work สุดๆ รับรอง มันต้องมีราคาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าแน่ๆ ตอนตอนมัน discon แล้วเนาะ ถ้าใครชอบเนี่ยต้องรีบซื้อเก็บเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดข้อดีของการซื้อซื้อเก็บตอนมันออกใหม่ๆนี่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น limited ทุกเรือนนะครับผม คือเราสาเราสามารถเลือกหมายเลขได้ สำหรับบางร้านที่เขามีเยอะๆ เราสามารถถามเขาได้เลยว่าตอนเนี้ย limited ตัวเนี้ยมีเลขหมายเลขอะไรบ้าง อ่า บางคนอาจจะถือเลขชอบเลขตัวไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับผม ถามเขาเลยครับว่ามีกี่ตัวมีเลขอะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดใครมาตามเก็บทีหลังตัวนี้ก็สุดวิสัยแล้วครับ มันเลือกเลขไม่ได้ละ ถ้าอยากได้จริงๆก็ต้องเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลูมิไบต์นะครับผม ว่าความสว่างของเนี้ยมันจะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ นี่ <laughs> super bright เลยครับซูเปอร์สว่างมากๆ ชัดมากๆ สังเกตได้จากเข็มวิเห็นไหมครับ เข็มวินี่คือแบบชัดสุดๆ โอ้ รุ่นนี้ทำมาดีมากๆเลยนะครับ ภายในลูมิไบ สุดๆจริงๆเลย ชัดมากๆ อันนี้ขนาดประตูผมยังไม่ยังไม่ได้ปิดไฟบานหนึ่งนะครับผม ถ้าปิดหมดคงสุดๆไปเลย อืม สวยจริงๆ โดนแน่ๆ <laughs> เดี๋ยวผมขอไปเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม Mini Green Monster หรือเรียกว่า เอส อาร์ พี เจ็ดหนึ่งเจ็ด เค หนึ่ง นะครับผม เป็น Limited Edition นะครับ ของ Mini Monster นะครับผม โอเค จริงๆมันก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผม รุ่นนี้มันก็ คุณสมบัติธรรมดา มีอยู่ที่คนชอบคนรักจะเก็บหรือเปล่า แต่ผมว่าถ้าเป็นหน้า Green นี่ผม ผมว่าต้องเก็บเลยล่ะครับ เนาะมันจะสู้หน้าหน้าอื่นไม่ได้เนาะ ถ้าเป็นหน้า Green นี่ต้องเก็บ นี่นะครับ ให้ดูกล่องอีกทีนึง กล่องก็เป็นกล่องผ้าธรรมดา ตอนแรกผมนึกว่ากล่องใส่คอนแทคเลนส์ <laughs> แบบว่า มันธรรมดาไปนิดนึงนะครับ ตรงกล่อง ถ้าเอาใส่วางตั้งโชว์นี้ผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่นะครับผม นี่กล่องมัน โอเคครับ วันนี้ก็ผมก็จะมารีวิว ตัว Mini Green ประมาณนี้นะครับผม